ครอบครัวมีความสุข แต่มีความกังวลในสายตาของพ่อแม่ ทำไมเราถึงรู้สึกกดดัน ทำไมถึงมีความวิตกกังวลตลอดเวลา เพราะเรากลัว กลัวเงินไม่พอ กลัวดูแลลูกไม่ดี กลัวไม่สามารถให้สิ่งที่ดีที่สุดกับครอบครัวได้ เรากลัวว่าเมื่อลูกโตขึ้น เขาจะไม่ได้เรียนในโรงเรียนที่ดี เรากลัวว่าเมื่อพ่อแม่แก่ลง เราจะดูแลไม่ไหว แต่ความรักที่แท้จริง ไม่ใช่การแบกภาระคนเดียว ไม่ใช่การกดดันตัวเองจนขาดใจ การมีแผนสำรองไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นการรับผิดชอบอย่างฉลาด เป็นการทำให้ใจเราสบาย เพื่อที่เราจะได้มีเวลาคุณภาพกับครอบครัว แทนที่จะกังวลตลอดเวลา เมื่อเราวางแผนอนาคตที่ดีแล้ว เราจึงสามารถมีความสุขกับปัจจุบันได้อย่างเต็มที่ เราจึงได้เล่นกับลูก ได้คุยกับสามี ได้ใช้ชีวิต ไม่ใช่แค่อยู่รอด